มาแล้วมาแล้วสวีดาสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork วันนี้เรามาทำชุด One Shot Kill กันดีกว่าครับ sniper ตัวนี้สุดยอดครับ ประหยัดกระสุนที่แน่ๆ นัดเดียวจอด ไม่เชื่อดูตามรูปเลยครับ ของใหม่เราก็ต้องใช้ครับ มาเริ่มกันเลยครับกับชุดใหม่สำหรับชุดใหม่ของเราครับจะใช้สาย Technician ที่มีชื่อว่า Sharpshooter ครับ แล้วผมก็จะใช้ปืนที่เป็นพระเอกของเราครับ The White Death เป็นแบรนด์เนม เพื่อนๆสามารถหาตัวอื่นมาใช้งานก็ได้ครับ แต่ให้ดู Total Damage เอาไว้ก่อนสำหรับ The White Death ตัวนี้นะครับ Core Attribute ของเขาจะมี Headshot Damage อยู่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะ เยอะมาก เยอะมากครับ เยอะกว่าตัวอื่น แล้วผมก็มาเปลี่ยน Talent ครับ ที่มีชื่อว่า Determine ตัวนี้เป็น Talent ใหม่ครับ ยิงเข้าหัวนัดถัดไปการันตีเลยว่า นับว่ายิงเข้าหัวสำหรับ Talent นี้ใครยังไม่มีนะครับ แนะนำว่าให้ไปฟาร์ม แล้วก็มาใส่โต๊ะนะครับ อย่าลืมมาใส่ นอกเหนือจาก Marksman Rifle แล้วไรเฟิลเขาก็มีให้ครับ แล้วก็ปืนพกก็มีให้เหมือนกัน เออ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวค่อยไปหาแต่งครับ เอาปืนพกยิงเข้าหัว แล้วลุย กลับมาที่ชุดเราครับ ส่วนปืนสำรองจะใช้ตัวไหนก็ได้ครับ ทีนี้อีกตัวครับมาใหม่ เป็น gear set ที่มีชื่อว่า Hot Shot ครับ ใส่ สอง ชิ้น Marksman Rifle Damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Weapon Handling การถือการนิ่งนะครับ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น สาม ชิ้นก็จะได้ Headshot Damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใครจะใส่ สี่ ชิ้นก็ได้แล้วแต่ครับ สี่ ชิ้นก็จะมีความสามารถประมาณว่าเมื่อยิงเข้าหัวนัดแรกครับ นัดถัดไปก็จะยิงแรงขึ้น นัดถัดไปก็จะได้ armor ได้เกราะเพิ่มขึ้น ถ้าเกราะเต็มอยู่ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ายิงเข้าหัว สี่ ครั้ง โอ้โห เอาไปเลยของรางวัลทั้งหมด แล้วมันจะยิงเข้ายังไงครับ วิ่งกันอย่างนี้ เราก็จะใส่ สอง ตัวครับ โดยมี Ninja Bike มา add เป็น สาม ชิ้นพอดี อ่า ผมจะใส่ในส่วนหน้ากากแล้วก็หัวเข่า เพื่อนๆสามารถสลับกันได้เนาะว่าจะใส่ส่วนไหน เลือกกันดู ตอนนี้ก็ใส่ค่ายังไม่สวยสักเท่าไหร่ งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูค่ากันครับ Core Attribute ผมใช้เป็น Weapon Damage แล้วก็ใส่ Attribute ก็คือ Headshot Damage Headshot Damage Mod เข้าไปด้วย ทุกส่วนผมใช้ Headshot Damage นี่ในส่วนของหัวเข่าก็เป็น Weapon Damage แล้วก็ Headshot Damage บวก สิบเปอร์เซ็นต์ อืมอันนี้ก็เป็นตัวใหม่เหมือนกันอ่านว่า Hamburg กะมั้งประมาณนี้นะครับอ่านผิดอย่าว่ากัน ใส่มาชิ้นหนึ่งได้ Headshot Damage พอดีมี Ninja Bike ก็จะได้ Marksman Rifle Damage เข้ามาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นของเก่าจะแค่ Headshot Damage บวก สิบ ส่วนของ Attribute ก็จะเป็น Weapon Damage แล้วก็ใส่ Headshot Damage เหมือนกัน ส่วนเสื้อไม่ต้องพูดกันมากครับ Chain Killer ใส่มาตัวเดียวได้เหมือน สอง ชิ้นอ่า Core Attribute ก็เป็น Weapon Damage Attribute ผมก็จะใส่เป็น Headshot Headshot นะ ส่วน Talent ก็คือ Perfect Headhunter ถ้ายิงเข้าหัวแล้วภายในระยะเวลา สามสิบ วินาทีเอาไปเลยพลังเติมเข้าไปเรื่อยๆ อีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวเก่า แอล ไอ ดี Holding จะเป็น Marksman Rifle Damage แค่ สิบ เองครับ เป็นของเก่าของใหม่ก็คือ สิบห้า เนาะ แล้วก็ Headshot Damage ได้มา สิบห้า ขอ Attribute ก็จะเป็นอย่างนี้ Weapon Damage Critical Hit Damage แล้วก็ Headshot Damage โดยรวมแล้ว Headshot ผมได้อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสอง มีน้องบางคนทำได้เกือบ สี่ร้อยนะอืมอันนี้เป็นแค่ตั้งต้นนะ แนวทาง เราไปปรับเปลี่ยนเล่นๆกันดู ขยับนู่นนี่ได้หมด ส่วน skill ผมแก่แล้วขอใช้เป็น Pulse Scan นะครับ แล้วก็ Decoy มองไม่ค่อยเห็นศัตรู แต่จริงๆแล้วสแกนนี้ผมเอาไว้ดูตัวอ่อนครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ วิธีการเล่นครับ เบื้องต้นต้องยิงเข้าหัวให้ได้สักตัวก่อน และต้องตายด้วยนะ เราก็ต้องใช้ Pulse Scan นี่แหละครับ หาดูตัวอ่อนๆ ศัตรูตัวไหนอ่อนที่สุดนั่นแหละ เราก็ยิงเข้าหัวครับ เมื่อเรายิงเข้าหัว สังเกตที่ไอคอนนะครับ ขึ้นมาเป็นรูปคล้ายๆหัวคนและมีกากบาทนั่นแหละ หลังจากนั้นก็เริ่มบรรเลงครับ ยิงส่วนไหนก็ได้ ก็จะใช้ประมาณนี้สำหรับการตี Control Point นะครับ ตัวเราก็จะบาง ผมมี decoy ก็จะโยนหลอกไป เราเป็น sniper เราก็ต้องหลบครับ ซุ่มยิง ซุ่มยิง ถึงแม้เกมนี้จะมี พื้นที่น้อยก็เหอะ นี่เราก็ไล่เก็บเลยครับ ไม่จำเป็นต้องยิงหัว เดี๋ยวค่อยดูครับ เข้าที่อก โดนไปเต็มๆครับ พอเราทำตามเงื่อนไขเรียบร้อยครับ ยิงเข้าหัวนัดแรกที่เหลือ เขาให้หมด ช่วงนี้ไล่เก็บเลยครับ ศัตรูมีชื่อก็ไม่มีปัญหาครับ เรียบร้อย ตอนนี้ผมเล่นฮิโรอิเปิดสามไดเนาะ นี่ครับเครื่องจักรอย่ายิงครับ พวกจักรกลอย่ายิงครับ ถ้ายิงเสร็จปุ๊บค่า reset อืม แปลก เพราะเขาไม่ตาย เกมเขาคิดแบบนี้ครับ เมื่อยิงไม่ตายทุกอย่าง reset เราก็ต้องยิงหัวใหม่ แต่บางครั้งถ้ายิงไม่ตายบางทีผมลองสลับปืนดูครับ สลับไปสลับมาก็ได้นะ บางจังหวะเท่านั้น แต่ไม่เป็นไร แต่ข้อดีของเขาก็มีอยู่แล้วครับ พอยิงหมดเร็วครับ สแกนหาครับ นี่นี่เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างครับ ว้าว แต่เรายังติดอยู่นะครับ ไม่ตายไง ต้องเริ่มเก็บใหม่ครับ ยิงเข้าหัว ค่าที่ได้มาแล้ว ยิงส่วนไหนก็ได้แล้วทีนี้ สแกนหาครับ มา แหมตัวนี้ไม่ค่อยอยากยิงไงเปลืองกระสุน ยังไงเขาก็ระเบิดอยู่แล้ว ไกลแค่ไหนก็ยิงครับโผล่มานิดนึงก็ยิงครับ เหงาเลยช่วงนี้เหงา ก็ถือว่าสนุกนะครับเก็บได้เร็วมาก เล่นคนเดียวก็อย่างนี้นะครับ แต่บางจังหวะก็มีไปแจมกับคนอื่นมาเหมือนกันครับ ยิงหัวแทบไม่ทันนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เรายิงเข้าหัวได้ นั่นแหละครับ สวรรค์เป็นของเราครับ อย่างนี้เป็นต้น ส่วนไหนก็ได้ เรียบร้อย ตัวสุดท้าย อือ พอจะเป็นแนวทางนะครับและรูปแบบการใช้งาน เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กันด้วยนะครับสวัสดี